ชาวลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ ชาวราศีเมษนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ทำอะไรเนี่ยนะคะ มักมีคนอาวุโสกว่า หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีขั้นมีตำแหน่งให้การช่วยเหลือ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับคอเจ็บ เจ็บคอ หรือว่าเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ระบบภายในสตรีนะคะ ดวงเนี่ยนะคะ โชว์มาว่าช่วงนี้ชาวราศีเมษเนี่ย คุณจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานมาก หรือว่ามุ่งมั่นในการทำงาน จริงจังในการทำงาน หรือคุณจะมีเป้าหมาย มีแผนการในการทำงานเป็นอย่างดีนะคะ หรือจะมีเรื่องวุ่นวายใจอยู่กับงาน ใจคุณจะจดจ่อในเรื่องของการทำมาหากินนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียมีความคิดในเรื่องของการปรับปรุงหรือเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาตนเองเกี่ยวกับงานเกิดขึ้น คุณจะทำงานเก่งนะคะ มีความถนัด มีความเชี่ยวชาญทางการงานมากขึ้น แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีงานมากขึ้น เยอะขึ้น มีภาระความรับผิดชอบในเรื่องของงานที่สูงขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสได้จับงานใหญ่นะคะ หรือเกิดงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือริเริ่ม หรือได้บุกเบิกอะไรใหม่ๆทางการงานเข้ามา ส่วนท่านใดที่มีปัญหาเรื่องงานตกงานนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ย ลองไปสมัครงานดูนะคะ มีโอกาสเกิดงานให้ได้ทำ เกิดจ็อบใหม่ๆให้ได้ทำด้วย การเงินการทอง ต้องบอกว่าเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยช่วงนี้นะ มีโอกาสมีรายได้หลากหลายช่องทาง หรือมีโอกาสมีรายได้ที่สองที่สามเข้ามาเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ดวงชะตาเนี่ยนะคะ มีโอกาสที่จะมีเกิดการท่านใดเนี่ยที่ทำงานในเรื่องของการเงิน งานที่ทำเกี่ยวกับการเงินการทองหรืองานธนาคาร หรืองานที่ปล่อยเงินกู้ต่างๆเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาเนี่ย งานตรงเนี้ยจะขยับตัวเป็นในทิศทางที่มันดีขึ้น หรือถ้าดูภาพรวมเนี่ย เรื่องเงินเนี่ยนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสทำธุรกิจ หรือมีรายได้จากธุรกิจของตนเอง มีรายได้จากงานอีกหน้างานหนึ่ง เป็นไปในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน หรือท่านใดที่ทำการค้าการขายก็มีโอกาสทำผลกำไรได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ดวงชะตายังโชว์มาว่ามีโอกาสมีความโชคดีหรือมีลาภผลบางอย่างจากเพื่อน จากเพื่อนฝูงนะคะ หรือมีความโชคดีจากสังคม จากการติดต่อกับคนหมู่มากนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสได้เข้าสังคมบ่อยขึ้น หรือมีโอกาสได้ไปอบรม มีโอกาสได้ไปสัมมนา หรือมีโอกาสได้เดินทางด้วยเหตุแห่งงาน มีโอกาสได้พบกัลยาณมิตรใหม่ๆเพื่อนใหม่นะคะ ที่ดี มีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากเพื่อนฝูง หรือท่านใดที่มีคู่หุ้นส่วนที่เป็นเพื่อนเนี่ย ก็มีโอกาสหรือมีสิ่งดีๆในเรื่องของลาภผลบางอย่างจากเพื่อนโดยเช่นกันหรือจากกัลยาณมิตร ดวงชะตาชมมาว่าชาวราศีเมษช่วงนี้คุณระวังญาติพี่น้องหรือคนใกล้ตัว คนในบ้านเจ็บป่วยนะคะ หรือมีมีเรื่องที่ต้องสูญเสีย สูญเสียญาติพี่น้องบางคนด้วยเช่นกัน หรือจะแปลว่าญาติพี่น้องบางคนพึ่งพาไม่ได้นะ ดวงยังโชว์มาอีกว่าคุณจะมีปัญหาหรือมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับหลักทรัพย์เช่นบ้าน รถ ร้าน สำนักงาน มีโอกาสโอนหลักทรัพย์ จำนองหลักทรัพย์ รีไฟแนนซ์ หรือย้ายที่อยู่อาศัยเกิดขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าในช่วงดังกล่าวเนี่ย คุณจะหาความจริงใจจาก จากญาติพี่น้องไม่ได้นะคะ ถ้าคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากเขาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะพึ่งพาเขาได้สำหรับท่านที่มีลูกมีหลานนะ ลูกหลานจะให้การช่วยเหลือดี ลูกหลานจะนำความโชคดีมาให้สำหรับบุตรท่านที่มีบุตรบริวารที่เขาสามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้แล้วเนี่ย ก็คุณมีโอกาสได้รับผลประโยชน์ต่างๆจากบุตรบริวาร หรือมีลูกหลานเนี่ยสามารถที่จะสร้างความพึงพอใจหรือสร้างในเรื่องของหน้าตาให้กับวงตระกูลได้นะคะ แล้วก็ยังแปลว่าคุณมีโอกาสได้ลูกน้องใหม่ ได้ลูกน้องที่ดีมาทำงานมาร่วมทำงานอยู่ใกล้ๆด้วยเช่นกัน แล้วก็ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด คนโสดมีโอกาสเจอใครบางคนนะคะ หรือเจอ หรือมีแฟนเนี่ยจะเข้ามาจากทางการงาน เจอเพศตรงข้าม หรือเจอใครบางคนที่มาจากสายงานเดียวกัน หรือที่มาจากทางการงาน จะเจอรักในที่ทำงาน รักที่เป็นในสายงานเดียวกัน มีคนเข้ามาชอบมาจีบในลักษณะตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณจะมีเสน่ห์ ต่อเพื่อนร่วมงานหรือต่อสังคมในในการทำงาน จะมีคนเข้ามา มาพูดมาคุยหรือมาเจรจาหรือบางคนเอางานเนี่ยเอาเรื่องงานมาคุยกับคุณเพื่อบังหน้าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบทางการงาน ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะเกิดกิจกรรมทางการงานร่วมกันกับคู่ครองคนรัก ไม่ทางตรงก็ทางอ้อม นะคะ ก็ เกิดกิจกรรมในเรื่องของความรักเกิดขึ้น เกิดเกิดกิจกรรมในเรื่องของทางการงานเกิดขึ้นจากคู่ครองคนรักคู่ เข้ามาข้องเกี่ยวในเรื่องของงานนะคะ หรือคุณกับคู่เนี่ยวางแผนในเรื่องการลงทุนร่วมกัน วางแผนในเรื่องของงานบางอย่างทำร่วมกันด้วยเช่นกัน ต่อมาในเรื่องของงาน ชาวราศีเมษ ก็จะมีงานทำมากขึ้น มีรายได้หรือมีลาภผลบางอย่างเข้ามาจากงานที่ทำอยู่ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสมีลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับงานที่ทำอยู่หรือดำเนินอยู่ด้วยเช่นกัน หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีขั้นมีตำแหน่งช่วยเหลือทางการงาน ช่วงนี้คุณจะมีความทะเยอทะยานสูง หรือมีการวางแผนในเรื่องงานที่ชัดเจน มีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วย แต่ต้องบอกว่ากิจกรรมทางการงานที่ทำอยู่เนี่ย มันจะไม่ราบรื่นไม่ค่อยราบเรียบนักนะคะ อาจจะมีเหตุให้คุณย้ายงานก็ได้นะ มีโอกาสเปลี่ยนงานย้ายงาน หรือว่ามีโอกาสปรับเปลี่ยนในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่นะคะ ได้ย้ายองค์กรย้ายสำนักงานก็ว่าได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงเนี่ย มีโอกาสได้ย้ายไปอยู่ไกลถิ่นไกลบ้านเกิดนะคะ หรืออยู่ห่างไกล คนรักก็ได้นะคะ ก็หลักๆแล้วมีเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของเครื่องรางนะคะ เครื่องรางตัวนี้เป็นเครื่องรางเสริมดวงชะตาในเรื่องของการเงินการทอง หรือว่าโชคลาภเสริมในเรื่องของทรัพย์สิน เงินทองนะคะสำหรับท่านที่ไม่มี โชคมีลาภหรือมีปัญหามีหนี้สินในเรื่องของการเงินการทองก็แนะนำเลยเป็นพระศิวลีเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะคะ ในเรื่องของการสวดบูชาก็ไม่ยากเลยนะคะ เป็นบทสวดสั้นๆ การบูชาเนี่ยต้องทำใจให้สบายนะคะ แล้วก็ตั้งจิต ให้สบายแล้วก็สวดคาถาสั้นๆก่อนพกติดตัวไปไหนมาไหนหรือห้อยคอนะคะ ก็ ท่านใดที่สนใจอยากจะเช็คดวงก็สามารถเข้ามาเช็คดวงได้ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ